อ่ะบอยอยู่โรงพยาบาลแล้ว
เฮ้ยหลังไว้เขาเต็มเลย
บ้านกลางมาแล้ว
เฮ้ยบ้านกลาง
ตายตัวหลังไว้เขาไม่จะตัวเปล่า ตายตาย
เฮ้ยบ้านกลางเข้าไปแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
บ้านกลางเข้าไปแล้ว
บ้านกลางครับแล้ว
ฉีกขวามีตัวนะฉีกขวาไอ้บอย ออมออมเห็นตีนปะเห็นตีนปะ
ฉีกขวาตายฉีกขวาตาย
ฉีกขวามีตัวนึงฉีกขวามีตัวนึง
ฉีกขวาตายแล้วนะ
ใครอยู่ผมเนี่ยพี่สอง
หลังอู่จะหนักหลังมันจะหนัก
ผมชอบบ้านกลางเข้าเต็มเลย
ตายหนึ่งตายหนึ่งหลัง
ไม่ไหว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 
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ใครวะ
ต้องเก็บเอเอสเลย
เดี๋ยวกูยืมเล่นก่อนไอเวสอะ
บอยบางยิงไม่ได้เมื่อกี้
sorry sorry sorry
ยังบอกหนีแฟนมาว่างั้นอะ คิดอู่เลยนะคิดอู่เลยนะ
เฮ้ยบางรถอยู่เลย
ตายไปตัว
มันมีทนายปะ
รถพยาบาล
สวยสวยสวย
ตาย
มันมีทนาย
บ้านกลางมีประมาณสามตัวได้
โอเค
ตรงทางขึ้นขึ้นหลังคาอีกฝั่งหนึ่งอะ
ไอ้เอ็นแซตัวจริงเหรอ
ไม่รู้อ่ะแต่มันยิงผมตายไปตัว
ต้องกูยืมมันยิงมันนะต้อง
มาเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านกลางเดี๋ยว
เฮ้ยพูดถึงมันมันมันก็ไม่เยอะเนี่ย แต่ไม่รู้อยู่ไหน
ต้องตายตัวต้องต้องช่วยก่อนต้อง
ตายตัวตายตัว
บ้านกลาง
ข้างบ้านกลางตายตัว
ต้องต้องมาช่วยหน่อยต้อง
ขยะล็อกหน้าอู่เลยเอ้ยล็อกหน้ามา
ล็อกให้อยู่ล็อก
โอ้โห
เอ็ดอะออมออมออมที่ออมยิงได้หลายตัว ของเข้าบ้านกลางเลย
เลยบ้านกลาง
หน้ามาเก็ตเพื่อนเราก็อยู่ไม่เหรอพี่ต้อง
เออเข้าไป
นอนดิ้นกระเต็มเลย
ช่วยช่วย ตายแล้วตายแล้วลงไป
ตายยัง
อู้อู้อู้ป๋ามา
ผมกำลังเดินรถลงมา
บังเกอร์ใครจะยึดก่อนแล้ว
ตายตัว
วิ่งเข้าเลสตัวหนึ่งวิ่งเข้าเลสตัวหนึ่ง
เดี๋ยวกูหมอกให้เดี๋ยวกูดักหน้าให้
ตัวแตกมีเนี่ย
บ้านเน่าเข้าเข้าสองตัว
เอ้ย จำเนี่ย
เซิร์ฟอะไรเหรอ สองหนึ่งสอง
บ้านกลางมีไหม
มีมี
ข้างหลังบ้านกลางนี่นะ
ไอ้นี่เราทำบ้านกลางที่เร็วเลย
รับ
บ้านกลาง
ที่ยูเอ
ไว้เอาไปสวย
ตายตายตาย
ข้ามบ้านกลางตายตัวนึง
โอ้โหตายเลยนะ
ยอมถอยมาออม
พี่ต้องเอาน้ำเก็บไหม
ตายตัว
เก็บเหมือนจะตัน
รถติดบ้านเก่าผม
สองหนึ่งสองพี่แคนลง
ไว้เท้าอย่าให้หลุดนะไว้เท้าอย่าให้หลุดนะ
หลังก็ตัน
เอ อไว้เฮาอยู่คนเดียวเหรอ
ก็ดัก
ไว้เท้ามาเติมไว้เท้ามาเติมอยู่คนเดียวไม่ได้
มาไว้เฮาหน่อยหมิวอยู่คนเดียวนะ
เห็นอยู่สามคน
ตายตัว
ตายตรงหมอนตายตรงหมอนตาย
พี่อยากได้ยามาก
ดอกเลี้ยงหน่อยดอกเลี้ยงหน่อยกระเป๋าใหญ่โดโดโดดอกเลี้ยงหน่อย
เอาอะไรนะ
เก็บเลยเก็บเลยเพื่อน
เก็บเก็บพี่เก็บ
ต้องต้องโซนนี้หมดแล้วเหลือเหลือแค่
ตอนนี้ไม่อยู่ไหนบ้างอะ
กำแพง
อะไรนะ
ตัวทีมีไหม
ข้ามจากบ้านกลางมัน
เออพี่อยากจะบ้านกลาง
บ้านกลางบ้านกลางได้บ้านกลางได้
รับที่พี่รับที่รับที่กัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมดันนะรอก่อน
เฮ้ยไว้เฮาเฮา
ไม่ได้เหี้ย
มาช่วยบ้านนอก
เอ็มไม่เก่าไว้ครับ
ไว้เท้าหมูตาย
เอ้ยไปเฮา
สวยสวย
ไว้เท้ามาเติมดิเฮ้ย
ไอ้ออมมีดีเอ็กพี่ปะ
วี เอส สองตัวไว้เท้าอ่ะ
งงเลย
กระลังกลับกระลังกลับ
ไม่ต้องดันนั่นแหละ
คนน้อยใจเย็น
ตายเลย
มันมารถพยาบาลแล้วนะ
ถอยไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้ยพี่
โอ้ย
ดูตรงต่อตั้งสองให้หน่อยดิ
กูจังทำบ้านกลางไม่ได้
โดพี่โดนดัน
มันอยู่ตรงนี้
ให้หน่อยให้หน่อย
โดโดช่วยด้วยโดช่วยด้วยช่วยด้วย
ตายไปควาย
แต่แล้วคนสอง
โอเคกระลังเข้าเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดันบ้านกลางให้พี่แอมพี่แอมพี่แอมล็อกพยาบาลหน่อย
ตัว
อยู่บ้านนอกแทน
เฮ้ยตอนตั้งสองไม่ตายเลย
แอมพี่แอมพี่แอมพี่แอมล็อกพยาบาล
เหี้ย
หลังไอ้สามตัว
มิเคกับพี่
โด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 กลับมาดิโดโดแล้วโดแล้ว
ไหวไหวปะไม่
โอเคโอเค
โอ้ยบาไม่มีใช่หรอเพื่อน
ก็ต้องการยาวอ่ะ
กูเลยกู
เฮ้บ้านเราไหน
เดือดไหน
ตายสาม
ตายไปเจ็ดตาย
โยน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 เลยโยนพี่
โอ้โหโทษทีพี่มาช้า
บ้านกลางไม่มีใช่ไหมพี่
มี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 
หมดแล้ว
มีดำอยู่
แม็กแม็ก
กลางมีคนอยู่ไหมอ่ะ
มีเมื่อกี้ไอ้จะยิงอยู่เลยเหี้ยหน้ามืด
โดโดโด
ซากไม้
โดไปโดไป
ซากไม้หลังไว้เฮา
อะไรนะพี่
มาเยอะนะซากไม้หลังไว้เฮา
หลังโพส
นี่ไงมัน
มาแล้วไม่ออมออมแล้วออมออม
อยู่คนไหนใครบอกหมดแล้วจะตบกันเลย
มีตัวนะ
ออมถอย
โดโดโดไปดักโดไปดักฝั่งโน้นโดไปดักฝั่งโน้น
ขอรถพยาบาลหน่อยพี่
เจ็ดมาเพื่อนเจ็ดมา
มาลง
บ้านไปแล้วบ้านไปแล้ว
โอ้ไม่มีใครลงเป็นเพื่อนพี่
โดโดก่อน
ตายเลย
ไอ้ออมกูตาย
ตั้งไม้เป็น
รั้วยาวเข้ารั้วยาวเข้า
เดี๋ยวพี่ยึดก่อนนะพี่เอากระสุนมา
รั้วยาวแตกหนึ่งรั้วยาวแตกหนึ่ง
เก็บเลยพี่เก็บเลยเก็บเลย
ลูกหมดการยาใช้ก่อนเดี๋ยวพี่มีพี่มีพี่มี
เฮ้ยมันมาแล้ว
เอาตรงไหนวะ
เอ็ดพีจีนี่ว่ะ
ไปดิต้องมาล็อกจุดไว้นั่นแหละก็บอกว่าต้องมาเติมไว้เฮาส์กับว่าเน่าเยอะๆแล้วเข้าจุดน้อง
ถ้าตายเข้ากลางไม่ได้แล้วมาบอกกระสุนหมดแล้ว
มากลงเยอะมาก
ถอยถอยถอย
ของยึดเลย
แน่
เก็บให้หมดเลย
โอ้ไม่เก็บไม่ทันแล้วพี่เก็บไม่ทัน
เอ้ยจังไรอ่ะ
เรียกตัวสอง
ตายดำเอ็กดี
I step up on the scene and all these haters jocking cause they know my swag be mean. I can